อายให้ดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับคนที่เป็นโควิดแล้วกินพวกนี้แล้วกินข้าวกินอะไรกินยายแล้วห้ามกินน้ำเย็นนะโควิดนะ่ะมันชอบความเย็นมันจะขยายตัวเร็วมากที่รู้นี่เพราะอะไรเป็นเป็น,เป,นเป็นประมาณสองสามครั้งแล้วนะเนี่ยตัวฉันเนี่ยพวัดธรรมดาฉันไม่เคยเป็นเลยปีปีปีเพราะฉันกินสมุนไพรฉันไม่เคยเป็นเลยหวัดธรรมดาเนี่ยนะ จะติดก็ติดเพราะลูกค้ามาเอาผ้าเพราะตัวเองไม่ค่อยใส่แม็กยู่ในบ้านไม่ติดไม่ปิดบางตัวเองไม่ค่อยดูแลตัวเองห้ามกินน้ำเย็นเดือดขาดกินน้ำเย็นในเท่ากับช่วยมันขยายตัวมันชอบกินน้ำธรรมดาไม่ต้องต้มก็ได้กินน้ำกองธรรมดากินเยอะๆน้ำหนากินวันหนึ่ง ขวดเล็กๆที่เขาขายสิบบาทอะ่ะกินทีเดียวบางทีฉันกินเลยอึกเลยกินหมดเลยแล้วฉันก็ไม่ไม่ไข้แล้วพอไม่หายไข้แล้วพอเซาร์ไข้แล้วก็ก็น้ําเยอะก็กินข้าวไม่ได้ก็ถอยน้ําลงมาแล้วแกกินอาหารแต่น้ํานี่ต้องเยอะกว่าปกติ <c oughs> น้ำเนี่ยจะกินกินเยอะกว่าปกตินะถ้าเป็นโควิดแล้วนะถ้าไม่เป็นโควิดอ่ะ ก็กินวันละแก้วนะวันละแก้วไม่ใช่ใส่ดเดียวอึองๆนะค่อยกินไปทีละหน่อยแล้วหน่อยให้มันหมดแก้วภายในหนึ่งวันนะ่ะอย่าปั่นไว้เยอะเดี๋ยวมันมันเสื่อมปั่นครั้งหนึ่งอย่างอย่างนานก็วันหนึ่งเก็บให้ดีให้เย็นเย็นสองวันก็ได้เนี่ยทำอยู่ทุกวันเนี่ยบอกไปใครใครเชื่อก็ลองดู หมอก็ไม่มีหมอรักษาแล้วหมอก็ตายพยาบาลก็ตายแล้วเราต้องดูแลตัวเองนะโอเค